เกมเดือดลอนดอน อาร์เซน่อลเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลซทีมที่ชื่อฉันอาจจะเป็นรองแต่คำว่าง่ายไม่มีอยู่จริงครับพาเลซขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหนียวแน่นสวนกลับเจ็บๆและมักทำให้ปืนใหญ่เล่นอึดอัดได้เสมอคำถามคืออาร์เซน่อลจะเจาะแนวรับเจ้าอินซีได้หรือไม่หรือดาร์บี้แมตช์เกมนี้จะเป็นคริสตัลพาเลซทำได้ดีอีกครั้งในบอลถ้วยหลังจากเคยซิลถ้วย เอฟ เอ คัพมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อนวิเคราะห์ก่อนเกมแบบเข้มข้นได้ที่นี่ส่วนอีกสองคู่เด็ดครับวิกตอเรียกิมาไรส์ใส่สปอร์ติ้งลิสบอนและเฟเนบาเช่บทเบซิกตัส ส่วนเมื่อคืนเข้าหมดทั้งสามตัวเลยครับตัวเต็งติดสามดาวของเราฟูแล่มชนะฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ให้ต่อไปปอปอเสมอครบครึ่งกินเต็ม คู่แรกคู่เอกของเราครับเกมฟุตบอลคาราบาวลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายคู่นี้เป็นคู่ระหว่างอาร์เซน่อลจะเจอกับคริสตัลพาเลซครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยเตะกันเวลาที่สามฝั่งของเจ้าบ้านอาร์เซน่อลซึ่งปัจจุบันครับเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกสิบเจ็ดนัดชนะสิบสองเสมอสามแพ้สองยิงได้สามสิบเอ็ดเสียสิบเก็บได้สามสิบเก้าแต้ม ฝั่งหนึ่งของอาร์เซน่อลครับกำลังยุ่งอยู่กับการทำแต้มหนีห่างทั้งแมนซิตี้และก็วิลล่าในเกมลีกซึ่งเกมล่าสุดก็สามารถเอาตัวรอดได้จากจุดโทษของโยเคเลสในเกมเฉือนชนะเอเวอร์ตัน ศูนย์หนึ่ง ยึดจ่าฝูงคืนได้จากแมนซิตี้ครับภาพรวมฟอร์มห้าเกมหลังยังดีอยู่ชนะสี่แพ้หนึ่งกลับมาชนะได้สามเกมติดหลังจากที่แพ้ให้กับแอสตันวิลล่าส่วนเกมนี้เกมคั่นเวลาครับคาดว่าอาร์เซน่อลจะ rotation แน่นอนจากโปรแกรมที่ค่อนข้างแน่นขนาดนี้ในรอบก่อนครับอาร์เซน่อลผ่านไบรตันชนะมาได้ สองศูนย์ เกมนี้ก็คงมาเอาจริงครับตามภาษามืออาชีพแต่จะใช้เป็นเวทีให้กลุ่มกำลังสำรองได้แสดงฝีมือเพื่อเข้าตาได้โอกาสลงสนามในช่วง Boxing Day ที่โปรแกรมเตะถี่มากๆถ้าผ่านเข้ารอบต่อไปได้ก็ถือว่าเป็นกำไรครับแต่ถ้าตกรอบก็คงไม่เป็นอะไรมากนักสำหรับแฟนอาร์เซน่อลความพร้อมของทีมครับวันนี้ตามรายงานผู้เล่นขาดไปได้แก่สามกองหลังซาลิบา มากิเยส มอสเกล่าขาดกองกลางดาวแมนและขาดกองหน้าไคฮาเวตผู้เล่นที่น่าจับตาวิกตอร์โยเคเลสน่าจะถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องครับหลังจากเกมก่อนทำประตูได้แม้จะมาจากจุดโทษก็ตามเจ้าตัวต้องการซัดประตูอีกครับเพื่อเรียกความมั่นใจหลังจากย้ายมาอาร์เซน่อลด้วยค่าตัวมหาศาลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ยังไม่ปังเท่าที่ควรฤดูกาลนี้เล่นไปแล้วยี่สิบเกมจากทุกรายการทำไปเจ็ดประตูฝั่งของทีมเยือนคริสตัลพาเลซปัจจุบันอันดับที่แปดในตารางพรีเมียร์ลีกครับสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้ห้ายิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบเก้าเก็บได้ยี่สิบหกแต้ม ทีมเยือนคริสตัลพาเลซเนี่ยช่วงหลังเป๋ๆเซแทะๆเลยนะครับหลังจากที่มีช่วงเข้าเบรกชนะสามเกมติดแต่พอเป๋ก็เป๋สามเกมติดเหมือนกันครับเริ่มจากการที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ในเกมลีก ศูนย์สาม จากนั้นเล่นเกมยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเสมอกับ คู พี เอส ทีมจากฟินแลนด์ สองสอง และเกมล่าสุดเกมลีกพวกเขาบุกแพ้ลีดส์ยับเยินครับสี่ประตูต่อหนึ่งล่าสุดเสียหายหนักเลยทำให้ในลีกตอนนี้ครับหล่นมาอยู่ที่แปดนอกพื้นที่บอลยุโรปตามหลังที่สี่พื้นที่แชมเปี้ยนลีกสามแต้มในถ้วยนี้รอบก่อนพาเลซบุกชนะลิเวอร์พูลมาได้สวยงามครับ ศูนย์สาม เป้าหมายของคริสตัลพาเลซในฤดูกาลนี้หลังจากประสบความสำเร็จเมื่อฤดูกาลก่อนได้แชมป์ เอฟ เอ ครับก็อยากต่อยอดครับทั้งในบอลยุโรปและก็บอลถ้วยในประเทศเรื่องของอันดับแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตอนนี้อาจจะยากเกินไปครับถ้าดูจากมาตรฐานของทีมตอนนี้แต่ถ้าเป็นถ้วยนี้อาจจะเป็นไปได้และการได้แชมป์ถ้วยนี้จะเป็นทางลัดไปบอลยุโรปอีกทางหนึ่งด้วยคาดว่าคริสตัลพาเลซจะมาเอาจริงประมาณหนึ่งเหมือนกัน ความพร้อมของทีมตามรายงานขาด สาม ผู้เล่นกองหลังโคฮาเรียสและมูยอสขาดกองกลางดูคูเล่และขาดกองหน้าคาร์ดิเนสผู้เล่นที่น่าจับตาอดัมวอร์ตันในช่วงที่ทีมกำลังเป๋ๆแบบนี้ครับคริสตัลพาเลซอาจจะต้องมาเน้นกันที่เกมรับก่อนโดยเริ่มตั้งแต่กลางสนามเลยและอดัมวอร์ตันในฐานะกองกลางตัวรับอาจต้องรับบทหนักในการเป็นด่านแรกที่จะต้องชนกับเกมบุกของอาร์เซน่อลซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวทำได้ดีจนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปแล้วด้วยนะครับฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบสาม เกมทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์การเจอกันของคู่นี้ฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วนะครับที่บ้านของอาร์เซน่อลเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาโดยอาร์เซน่อลเปิดบ้านชนะพาเลซไป หนึ่งศูนย์ ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้งอาร์เซน่อลชนะไป เจ็ด ครั้งพาเลซชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอกัน สอง ครั้งอาร์เซน่อลข่มกว่าสกอร์สูง เจ็ด ครั้งสกอร์ต่ำ สาม ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับเป็นอาร์เซน่อลเปิดบ้านต่อที่ราคา หนึ่ง ลูกจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ มองจากภาพรวมฟอร์มหลังปืนใหญ่ดีกว่าแน่ๆนะครับแต่อย่าลืมว่าอาร์เซน่อลโฟกัสหลักไม่ใช่ถ้วยนี้นะครับปืนใหญ่เนี่ยนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเป้าหมายใหญ่เบอร์หนึ่งของอาร์เซน่อลก็คือการคว้าแชมป์ลีกนะครับเกมนี้จัดทีมชุดผสมแน่นอนแพ้ตกรอบถ้วยคาราบาวเนี่ยแฟนปืนยังพอรับได้นะครับไม่ใช่หายนะอีกทั้งพวกเขามีโปรแกรม Boxing Day แน่นเอียดรออยู่ข้างหน้าแล้วยังต้องทำแต้มหนีแมนซิตี้กับวิลล่าที่เรียกได้ว่าหนีกันเกมต่อเกมเลยนะครับห้ามพลาดในถ้วยคาราบาวใบนี้จึงขอแค่ชนะก็พอไม่ต้องแลกไม่ต้องเสี่ยงครับซึ่งจากสถานการณ์แบบนี้เงื่อนไขแบบนี้เฮียมองว่าเกมนี้อาจจะจบแค่การชนะเฉือนครับแล้วฟอร์มสี่เกมหลังของอาร์เซน่อลมีการชนะขาดมากกว่าหนึ่งประตูแค่เกมเดียวนะครับคือเกมที่บุกไปชนะคลับบรูกในแชมเปี้ยนลีก ศูนย์สาม ฝั่งของทีมเยือนพาเลซไม่มีอะไรจะเสียครับกับถ้วยนี้รายการนี้สำหรับพวกเขาคือทางลัดไปเล่นบอลยุโรปที่พอจะเป็นไปได้ด้วยหลังจากฤดูกาลก่อนประกาศศักดาคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาก่อนแล้วการเจอกับทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียแบบนี้มักจะเล่นยากครับยิ่งคริสตัลพาเลซเจอทีมใหญ่จะเน้นรัดกุมรอจังหวะสวน Head to Head บอกชัดครับเจอกันครั้งล่าสุดที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซน่อลชนะแค่ หนึ่งศูนย์ แถมการเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมเจอคริสตัลพาเลซสามเกมหลังก็ไม่มีเกมไหนชนะเกินหนึ่งประตูเลยนะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่เคยเป็นงานง่ายให้อาร์เซน่อลเกมล่าสุดของคริสตัลพาเลซถึงแม้พวกเขาจะแพ้ลีดส์มายับยับก็จริงนะครับแต่เฮียมองว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยประเมินลีดว่าเป็นทีมที่พวกเขาจะสู้ได้เลยกล้าเปิดหน้าแรกนะครับแต่ตัวเองเนี่ยดันล้าเพราะเตะทีดังนั้นไม่ได้แพ้กันที่เทคนิคแต่แพ้กันที่ร่างกายมากกว่าเกมนี้คริสตัลพาเลซน่าจะมาตั้งรับเป็นหลักครับเล่นรัดกุมรูปเกมมีโอกาสอึดอัดมากกว่าที่คิดสรุปก็คืออาร์เซน่อลภาพรวมเหนือกว่าแน่ๆแต่พวกเขาจะ rotation ครับส่งทีมชุดผสมลงและพวกเขาไม่จำเป็นต้องชนะขาดในเกมนี้ก็ได้ส่วนคริสตัลพาเลซเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียและดูให้น้ำหนักกับถ้วยนี้มากกว่าทำให้มีแรงจูงใจเยอะกว่าแล้วที่ผ่านมาบุกถิ่นของอาร์เซน่อลก็ไม่แพ้ขาดนะครับเกมนี้จึงน่ารองคริสตัลพาเลซอาจจะแพ้ก็จริงแต่ไม่น่าเกินหนึ่งลูกครับลุ้นให้ยันเสมอได้ในเวลา เก้าสิบ นาทีคู่นี้ระหว่างอาร์เซน่อลกับคริสตัลพาเลซชอบคริสตัลพาเลซให้รองไปหนึ่งลูก คู่ต่อมาครับไปกันที่เกมลีกของโปรตุเกสคู่นี้เตะกันเวลาตีสามสี่สิบห้านาทีวิกตอเรียกิมาไลส์เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนฝั่งของเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลส์ปัจจุบันอันดับที่เจ็ดครับสิบสี่นัดชนะหกเสมอสามแพ้ห้ายิงได้สิบห้าเสียสิบเจ็ดเก็บได้ยี่สิบเอ็ดแต้มวิกตอเรียกิมาไลส์ทีมในกลุ่ม tier รองครับรองจากสามพี่ใหญ่ของลีกโปรตุเกสฤดูกาลก่อนจบอันดับที่หกพลาดบอลยุโรปไปนะครับฤดูกาลนี้หวังทำให้ดีกว่าเดิมแต่ตอนนี้พวกเขายังอยู่อันดับที่เจ็ดแต้มห่างจากอันดับที่สี่พื้นที่บอลยุโรปอยู่ห้าแต้มหลังจากเปิดฤดูกาลไม่ค่อยดีครับเจ็ดเกมแรกชนะแค่สองเกมแต่มาทำดีในช่วงหลังเกมลีกสี่เกมหลังไม่แพ้ใครและเป็นการชนะถึงสามจากสี่เกมนั้นโดยที่เกมลีกเกมล่าสุดบุกชนะลีโออาฟ ศูนย์หนึ่ง แต่เกมล่าสุดจริงๆคือเกมบอลถ้วยซึ่งพวกเขาตกรอบครับแพ้ เอ วี เอส ศูนย์หนึ่ง ทำให้ตอนนี้เหลือโฟกัสแค่ในเกมลีกเท่านั้นเกมนี้เจอกับหนึ่งในสามพี่เบิ้มจะเป็นบทพิสูจน์ว่าวิกตอเรียกิมาไลส์ดีพอสำหรับการขับเคี่ยวกับพวกหัวตารางแย่งชิงพื้นที่บอลยุโรปหรือไม่ความพร้อมของทีมตามรายงานขาดปีกขวาครับกุสตาโวซิลวาผู้เล่นที่น่าจับตาออสการ์ลิวาสกองหลังตัวแกร่งของทีมครับที่ทำผลงานได้เด่นในช่วงหลังและได้คะแนนสูงจากเว็บโซฟาสกอร์เกี่ยวติดกันมาหลายเกมเลยนะครับฤดูกาลนี้เล่นไปสิบสองเกมทำไปหนึ่งประตูคืนนี้จะรับบทหนักในการหยุดเกมบุกของสปอร์ติ้งลิสบอน ฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนปัจจุบันอันดับสองรองจ่าฝูงสิบสี่นัดชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้สามสิบแปดเสียเจ็ดเก็บได้สามสิบห้าแต้ม การป้องกันแชมป์ฤดูกาลนี้ของสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ง่ายแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สองแต่แต้มตามอันดับที่หนึ่งปอร์โต้ไปแล้วถึงห้าแต้มฟอร์มหลังห้าเกมทุกรายการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งและสามเกมหลังเกมออกได้สามหน้าเลยนะครับเริ่มจากไปเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกเจอบาเยิร์นแพ้ไป สามหนึ่ง จากนั้นเปิดบ้านทุบ เอ วี เอส ไป หกศูนย์ ครับในเกมลีกส่วนเกมล่าสุดเกมบอลถ้วยพวกเขาเสมอกับซันตาคาร่า สองสอง ด้วยช่องว่างที่ห่างจากปอร์โต้ตอนนี้ครับเกมนี้ชัยชนะเท่านั้นที่สปอร์ติ้งลิสบอนต้องการเพื่อความหวังในการป้องกันแชมป์ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บลงไม่ได้มีสามคนได้แก่แดเนียลบรากันกานูโน่ซันโตสเซโนเดบาสและเปโดรกอนซาเวสผู้เล่นที่น่าจับตาเกนี่คาตาโมตัวรุกริมเส้นจากโมซัมบิกที่ในเกมลีกเกมล่าสุดถล่ม เอ วี เอส ไป หกศูนย์ เขาทำคนเดียวสองประตูฤดูกาลนี้เล่นไปสิบเจ็ดเกมทำไปสามประตูสองแอสซิสต์ การเจอกันของคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนเลกแรกบ้านของวิตอเรียกิมมาไลส์สุดมันครับเสมอกันไปสี่ประตูต่อสี่ส่วนเกมที่สองบ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนสปอร์ติ้งชนะไป สองศูนย์ ภาพรวมการเจอกันสิบครั้งวิกตอเรียชนะแค่ครั้งเดียวครับสปอร์ติ้งลิสบอนชนะไปแปดครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งสปอร์ติ้งลิสบอนคมบานสกอร์สูงหกครั้งสกอร์ต่ำสี่ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนบุกมาต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ถึงสปอร์ติ้งลิสบอนจะเป็นแชมป์เก่า ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงก็จริง แต่การเจอกับกิมไลท์ช่วงนี้ บอกเลยครับกินยากหน่อย กิมไลท์ช่วงนี้ไม่หมูนะครับ สี่ เกมลีกหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และที่สำคัญเลยนะครับ สี่ เกมนั้นไม่เสียประตูเลย เล่นเป็นระบบดีขึ้นทั้งรุกและรับ และไม่เปิดหน้าแลกพร่ำเพรื่อครับ แล้วยิ่งเกมเหย้าเป็นจุดแข็งของกิมไลท์เลยครับ เล่นในบ้าน เจ็ด เกมหลัง แพ้แค่ให้กับเบนฟิก้าแค่เกมเดียว เกมรุกก็ยิงประตูได้สม่ำเสมอครับ ยิงได้ หก จาก เจ็ด เกมหลังสุด แม้ไม่ใช่เป็นทีมที่มีเกมบุกดุดัน แต่ก็มีอันตรายมากพอที่จะฝากแผลได้สักเม็ดครับ หากคู่ต่อสู้พลาด ฝั่งของทีมเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนเหนือกว่าก็จริง ยังไม่แพ้นอกบ้านในเกมลีกฤดูกาลนี้ครับ แต่ยามเล่นนอกบ้าน ส่วนใหญ่จะเน้นคุมจังหวะ ชนะแต่ไม่ขาดครับ เน้นผลยามเล่นนอกบ้าน โดย สิบ เกมหลังที่เล่นนอกบ้าน ชนะเกิน หนึ่ง ประตูแค่เกมเดียว Head to Head ที่ผ่านมากิมาไรส์แพ้สปอร์ติ้งบ่อยก็จริงนะครับ แต่ตอนนี้ฟอร์มของเจ้าบ้านกิมาไรส์กำลังมั่นใจ แนวรับกำลังเข้าที่เข้าขา เกมนี้ไม่น่าจะมาเปิดบ้านแจกประตูแน่ๆ ในภาพรวมสปอร์ติ้งลิสบอนคุณภาพดีกว่าครับ มีลุ้นชนะก็จริง แต่กิมาไรส์ในบ้านเกมรับแน่นยิงได้ รูปเกมมีโอกาสอึดอัดครับเฮียว่ากิมาไรส์แพ้ในบ้านเต็มที่ก็แค่ลูกเดียว คู่นี้ระหว่างวิกตอเรียกิมาไรส์กับสปอร์ติ้งลิสบอนชอบวิกตอเรียกิมาไรส์ให้รองไปลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สามครับศึกเดือดที่ตุรกีดาร์บี้แมตช์เมืองหลวงครับ การเจอกันในบอลถ้วยของเฟเนบาเช่กับเบซิกตัสคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง บอลถ้วยของตุรกีครับจะแบ่งเป็นกลุ่มมีกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C โดยที่บิ๊กแมตช์คืนนี้จะอยู่ในกลุ่ม C ครับที่มี สอง ใน สาม พี่ใหญ่ของประเทศอยู่ทั้งเฟเนบาเช่แล้วก็เบซิกตัสเป็นเกมแรกของกลุ่มด้วยครับฝั่งของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่คืนนี้ครับในลีกเนี่ยเป็นอันดับที่ สอง รองจ่าฝูงอยู่ ที่นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่แพ้ต่อเดนโมซาเกร็บในบอลยูโรปาลีกหลังจากนั้นอีก สิบหก เกม พวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับและเป็นการชนะใน สาม เกมหลังสุดด้วย เริ่มจากในเกมยูโรปาลีกพวกเขาบุกชนะ เอส เค บราน ศูนย์สี่ จากนั้นเปิดบ้านเล่นเกมลีกครับถล่มคอนยาสปอร์ไป สี่ศูนย์ และเกมล่าสุดเป็นเกมลีกเช่นกัน บุกไปถล่มอียุปสปอร์ในเกมลีก ศูนย์สาม ฟอร์มโหดมากๆ ด้วยฟอร์มโหดแบบนี้ครับ จะขอลงประเดิมสนามในเกมบอลถ้วยด้วยความมั่นใจ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับ พวกเขาจะไม่มีอาชีบราวน์ เอมเร่มัว เคงโทซัน เนลสันเซเมนโด และเอ็ดสันอาวาเลส ผู้เล่นที่น่าจับตา เอนเดอร์สันทาลิสกาศูนย์หน้าชาวบราซิลครับ ที่ยิงประตูเป็นว่าเล่นในช่วงหลัง สาม นัดหลังสุดทำไป หก ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับ ทำแฮตทริกในเกมยูโรปาลีกที่ถล่มบรานได้ด้วย ฤดูกาลนี้เล่นไป ยี่สิบห้า เกมจากทุกรายการ ทำไป สิบสี่ ประตู สาม แอสซิสต์ เป็นตัวอันตรายของค่ายเหลืองน้ำเงินเจ้าบ้าน ฝั่งของทีมเยือนเบซิกตัส ปัจจุบันพวกเขาอันดับที่ ห้า ในตารางซุปเปอร์ลีกตุรกีครับ ในบรรดา สาม พี่ใหญ่ของตุรกี เบซิกตัส ดูเหมือนจะเป็นพี่ใหญ่ที่เสียงเบาที่สุด ผลงานไม่เปรี้ยงป้างในฤดูกาลหลังๆครับ ฤดูกาลนี้ฟอร์ม หก เกมหลังไม่แพ้ใครก็จริง แต่ก็หลุดเสมอสักครึ่งๆ โดยหลังจากเสมอมา สอง เกมติดครับ เสมอกาเซียนแทบ สองสอง เสมอแทบซอนสเปอร์ สามสาม เกมล่าสุดพวกเขาชนะสักทีครับ เปิดบ้านชนะลิเซสปอร์ หนึ่งศูนย์ เบซิกตัสยังสู้ความสม่ำเสมอของกาลาตาซารายและเฟเนบาเช่ไม่ได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่แพ้ใครและยิงได้ในทุกเกม เกมนี้ก็จะลงเล่นเกมบิ๊กแมตช์ด้วยความมั่นใจเช่นกัน ความพร้อมของทีมตามรายงาน ขาดผู้เล่นไป สาม คนครับ ได้แก่ มุสตาฟา ฮากิโมกลู โจตาซิลวา และเซนกิส อันเดอร์ ผู้เล่นที่น่าจับตา กาเบรียล เปาลิสตา จะจับกองหน้าบราซิลก็ต้องใช้กองหลังบราซิลนะครับ กาเบรียล เปาลิสตา ประกันหลังแซมบ้า โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงหลังครับ อยู่เบื้องหลังการไม่แพ้ในหลายเกมหลังๆของเบซิกตัส ฤดูกาลนี้เล่นไป สิบสี่ เกม ทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คะแนนความสามารถสูงของทีม การเจอกันของคู่นี้เจอกันครั้งหลังสุดครับในเกมลีกเมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เอง บ้านของเบซิกตัสพวกเขาแพ้ต่อเฟเนบาเช่ไป สองสาม ภาพรวมการเจอกัน สิบ ครั้ง เฟเนบาเช่ชนะไป สาม ครั้ง เบซิกตัสชนะไป สาม ครั้ง เสมอกัน สี่ ครั้งครับ สูสี สกอร์สูง สกอร์ต่ำออกอย่างละ ห้า ครั้ง ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้เฟเนบาเช่เจ้าบ้านครับต่อที่ครึ่งครบลูก จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ สาม ลูก จ่ายที่ ศูนย์จุดเก้าห้า จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลัง รวมถึงสถิติ ขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองหลวงครับ เกมนี้เฮียมองว่าบ้านใครบ้านมัน ซึ่งเกมนี้บ้านของเฟเนบาเช่พวกเขาฮอตเกินห้ามใจเลยนะครับ เฟเนบาเช่ไม่แพ้ใครมา ห้า เกมติดครับ แถม สาม นัดหลังสุดเก็บคลีนชีทเรียบ เสียแค่ สอง ประตูใน ห้า เกม เกมรับแบบนี้ใครมาเจอก็ยากครับ แล้วยิ่งเตะในบ้านที่ซึ่งเฟเนบาเช่ไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับ สิบสาม เกม และไม่ยิงแค่เกมเดียวครับ คือเกมที่เสมอกับเบนฟิก้า ศูนย์ศูนย์ ในรอบคัดเลือกของแชมเปี้ยนลีก สถิติในบ้านที่เจอกับเบซิกตัสก็ยิงอย่างน้อย สอง ลูกถึง ห้า จาก หก เกมที่เจอกันครับ ไม่ค่อยใจดีกับเบซิกตัสซะด้วยนะครับ เกมรุกของเฟเนบาเช่มีทาลิสกาที่ซัด หก ประตูใน ห้า เกมหลัง ไม่ใช่แค่ยิงแต่ยังเป็นศูนย์กลางของเกมรุก คุมจังหวะยิงไกลเล่นลูกนิ่ง ยิงเล่นยิงมั่นใจครับตอนนี้ ตัวเลขการครองบอลก็โหดนะครับ เฟเนบาเช่ครองเกมด้วยค่าเฉลี่ยการส่งเกือบ สองพัน ครั้งใน ห้า เกมหลังสุด ความแม่นเนี่ยถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกมนี้มีแนวโน้มที่เฟเนบาเช่จะคุมบอลคุมพื้นที่ บีบให้เบซิกตัสต้องวิ่งไล่ตามทั้งเกม แล้วฝั่งของทีมเยือนเองครับ เกมรับของเบซิกตัสมีรอยร้าว เสียไปแล้วถึง ยี่สิบสอง ประตูในเกมลีก แย่ที่สุดในบรรดากลุ่ม top five แถมวินัยไม่ค่อยดีอีกต่างหากครับ ฟาวล์เยอะ เสียใบเหลืองถึง สิบสี่ ใบใน ห้า เกมหลัง ยิ่งเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ เกมดาร์บี้แมตช์เดือดๆแบบนี้ เสี่ยงโดนลงโทษจากเซตพีซ ไม่งั้นก็อาจจะเสียจังหวะจากการโดนใบเหลืองใบแดงครับ ถ้าคุมอารมณ์ไม่ได้ คู่นี้เป็นการเจอกันของ สอง ทีมฟอร์มดีก็จริงนะครับ แต่เฟเนบาเช่ดูนิ่งกว่า ได้เล่นในบ้านด้วย เกมรับก็ดี ส่วนเกมรุกก็เยี่ยม น่าจะเบียดชนะได้ คู่นี้ระหว่างเฟเนบาเช่กับเบซิกตัส ชอบเฟเนบาเช่ให้ต่อไปครึ่งควบลูก สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้ครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซน่อลกับคริสตัลพาเลซชอบคริสตัลพาเลซให้รองไปหนึ่งลูกวิกตอเรียกิมาไรส์กับสปอร์ติ้งลิสบอนชอบวิกตอเรียกิมาไรส์ให้รองไปลูกควบลูกครึ่ง คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ที่ตุรกีครับเฟเนบาเช่เจอกับเบซิกตัสชอบเฟเนบาเช่ให้ต่อครึ่งควบลูกหนึ่งตัวเต็งสามตัวชอบชอบสุดในคืนวันนี้ชอบคริสตัลพาเลซให้รองไปหนึ่งลูก ส่วนสเต็ปสามในเมื่อวันนี้มีสามทีมก็จัดไปเลยครับรองคริสตัลพาเลซรองวิกตอเรียกิมาไรส์และต่อเฟเนบาเช่ทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้ แล้วอีกครั้งถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากให้วิเคราะห์คู่ใดเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยครับเดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุก แล้วก็โชคดีตื่นมารับทรัพย์เฮงๆ สวัสดีครับ